วันนี้เราจะมาลองเล่นเกมใหม่ที่เหมือนจะเป็นเกมที่ดังพอใช้ได้นะครับ แล้วก็มาใหม่แบบใหม่มากๆเลยแล้วมาแรงนะครับ ชื่อเกม Billionaire Simulator นะครับ สวัสดีครับทุกคนเรากลับมาพบกับคลิปใหม่อีกแล้วนะครับ เรากลับมากับ Billionaire Simulator นะครับ อี พี หนึ่ง นะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าเกมนี้เป็นยังไงนะครับ โอเค มันบอกว่าให้กด work แล้วก็จะได้ตังค์นะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะทำเพื่อนๆก็กด work ตรงนี้แล้วมันจะได้ตังค์แบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆกดก็ได้ตังค์ แล้วจากนั้นพอถึงตามที่เพื่อนๆกำหนดเพื่อนๆสามารถอัปเกรดได้แล้วก็จะได้ตังค์เพิ่มขึ้นนะครับ อย่างตอนนี้ผมจะได้เป็นสองดอลลาร์แทนที่จะได้หนึ่งดอลลาร์นะครับ โอเค ตอนนี้ผมมีอย่างนี้ผมก็อัปเกรดต่อ มา เราจะอัปเกรดต่ออีกนะครับ นี่ก็เป็นวิธีเล่นแบบคร่าวๆนะครับ เราก็ทำแบบนี้แล้วก็อัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ พอเพื่อนๆทำงานไปเรื่อยๆนะครับ ข้างๆจะมีปุ่มที่เขียนว่า purchase นะครับ เราจะไปซื้อกันเลยนะครับ ผมจะซื้อธุรกิจอันแรกนะครับ อ่ะ เราขายไอติมนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้ตังค์มากขึ้นนะครับ กับ business อันใหม่นะครับ โอเค แล้วเราก็สามารถอัปเกรดก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วตรงนี้จะมีที่สำหรับซื้อ manager นะครับ ที่ซื้อ manager อยู่ตรงนั้นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ซื้อ manager เห็นไหมตอนนี้จะมี hot dog manager ถ้าเกิดว่าผมคลิก purchase ตรงนี้นะครับ เราสามารถซื้อคนนี้ได้นะครับ แล้วจากนั้นเขาก็จะไปทำงานให้เราเอง แล้วก็ไม่ต้องกด work อีกต่อไปนะครับ นี่แหละครับก็จะเป็นคร่าวๆนะครับ กับเกมนี้นะครับ เกมไม่มีอะไรมากนะครับ เล่นง่ายๆ สบายๆนะครับ พอเพื่อนๆมีครบเงินครบ หนึ่งพัน นะครับ เพื่อนๆก็ไปซื้อ manager คนแรกได้เลยนะครับ ที่จะมาทำฮอทดอกให้เราแทนเรานะครับ นี่แหละครับ จะเป็นวิธีซื้อ manager นะครับ แล้วจากนั้นเพื่อนๆก็จะได้ตังค์ทุกครั้งที่เพื่อนๆกลับเข้ามานะครับ เพื่อนๆก็จะมีตังค์มหาศาลเลยนะครับ อ่า ผมจะซื้อ manager คนแรกแล้วครับ นี่นะครับ เห็นไหมจะสังเกตว่าเงินผมมันจะขึ้นไปเรื่อยๆตลอดเวลาเลยนะครับ จะเป็น หนึ่งจุดหนึ่งเค หนึ่งจุดสองเค เพราะคนนี้จะขายฮอทดอกให้เรานะครับ ต่อไปเราก็ไม่ต้องแบบมากด work อีกแล้วนะครับ เรามาดูกับคนนี้ดีกว่านะครับ ไอไอศครีมเนี่ยนะครับ สักพักหนึ่งผมก็จะต้องซื้ออันนี้ต่อไป หรือว่าผมจะซื้ออันใหม่ที่มันอยู่บนกำแพงก็ได้นะครับ ก็จะเป็นวิธีการเล่นเกมนี้นะครับ เกมนี้ผมว่ามันเล่นง่ายแล้วก็แล้วก็สนุกด้วยนะครับ นั่นแหละครับ เกมนี้ก็ถือว่าเล่นง่ายใช้ได้เลยนะครับ ผมชอบนะครับ เกมนี้นะครับ ผมซื้อมาอันใหม่แล้วนะครับนะครับ ซื้อจ้างคนสำหรับทำงานคนที่ขวางโลกนะครับ โอ้เขาออกไปแล้ว โอเค ผมซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเขากำลังจะไปทำงานให้เรานะครับ ตอนนี้มี เจ็ดจุดห้าเค เก้าจุดสองเค เก้าจุดสามเค สิบเอ็ดเค สิบเอ็ดจุดหนึ่งเค สิบสองจุดแปดเค สิบสี่ เค สิบสี่จุดหก เค สิบหก เค สิบหกจุดสี่ เค สิบแปด เค เขาช่วยขายของให้เรานะครับ ถ้าเรากลับมาเมื่อไหร่เงินเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมต้องทำงานแค่อันนี้อันเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับ มาเบเกอรี่อันนี้กับพิซซ่านี่ราคาเป็นแสนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยซื้อทีหลังแล้วกันนะ นี่นะครับก็จะเป็นวิธีการเล่น Billionaire Simulator นะครับ ผมผมว่าผมจะทำให้ได้สักแบบ หนึ่งล้านหนึ่งล้านเลยละกันนะครับ ตอนนี้ผมมี สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ผมจะทำให้ได้ล้านหนึ่งเลยนะครับ ในอนาคตนะครับ แล้วดีไม่ดีอาจจะถึง หนึ่งพัน ล้านเลยก็ได้นะครับ ผมจะไปรู้หรือยังนะครับ ว่าอาจจะถึงแบบถึงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าเราจะไปได้ไกลมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอกล่าวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ